ให้เต็ม 10 เลยค่ะ 10 10 10 ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฮอนนะคะ ปิญชากิ่งรุ้งเพชรค่ะ กำลังจะมี plan ไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษเป็น University of Bath ค่ะ รุ่นพี่เขาพูดว่ามันจะมีเป็น lab ทั้ง listening speaking แล้วก็ writing หรือว่า reading ด้วยอะค่ะ ที่ห้องเรียนของ New Cambridge อะค่ะ มันจะเป็นห้องเรียนกลุ่มเล็กๆอะค่ะ teacher สามารถเอาใจใส่แล้วก็ตรวจงานได้ แล้วก็แก้คำผิดให้ได้อะค่ะ แล้วก็จะแนะนำคำศัพท์ที่สามารถเพิ่มคะแนน IELTS ให้ได้ด้วยค่ะ Native Speaker จะต้องดีกว่าอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราได้ฝึกฟังสำเนียงที่แท้จริงของเจ้าของภาษาเลยค่ะ เหมือนเราเป็นการจำลองห้องเรียนเพื่อที่จะไปเรียนต่อ ที่นี่มี Facility เยอะมากมายค่ะ ก็จะมีคลับที่เป็น ISAC Writing ด้วยนะคะ เราก็สามารถฝึกเขียนแล้วก็จะมี Teacher ตรวจงานของเราออนไลน์ได้ด้วยค่ะ จะเป็นการที่ทดลองสอบพูด part speaking กับเจ้าของภาษา ซึ่งเหมือนกับการสอบ speaking ของ IELTS โดยแท้จริงค่ะ เป็นโบนัสให้กับเราในการเรียนที่นี่มากเลยค่ะ ก่อนเรียนนะคะ ด้วยความที่เราไม่คุ้นเคยชินกับการที่เราต้องเขียน essay พอหลังเรียนเราจะได้มีโอกาสทำแบบฝึกหัดในห้องเรียน แล้วก็ทำ ISAC Writing เพิ่มเติมนอกเวลาด้วยอะค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็น benefit สำหรับการเรียนที่ New Cambridge ค่ะ
คะแนนเต็ม 10อะครับ เราจะให้ New Cambridge สักเท่าไหร่ดีครับ
ให้เต็ม 10 เลยค่ะ 10 10 10 ไปเลยค่ะ
New Cambridge. New possibilities.